ทั้งคู่มีเราอยู่เบื้องหลังเสมอ แต่มัชฌิมาปฏิปทา ตัดเราทิ้งตั้งแต่ต้น พระพุทธองค์ทรงเริ่มต้นประกาศธรรมจักกัปปวัตตนสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สองสุดโต่งที่สมณพราหมณ์ไม่ควรเข้าไปข้องเกี่ยว คือกามสุขัลลิกานุโยค และอัตตกิลมถานุโยค มัชฌิมาปฏิปทา คือทางที่ทำให้เกิดปัญญา ให้ถึงความสงบ ความรู้พร้อม และความพ้นทุกข์ เป็นสภาวะของจิตที่เห็นไตรลักษณ์ทุกขณะ โดยไม่เอียงไปทางใด ไม่เอนให้โลกพาไหล ไม่แข็งให้ทิฏฐิค้ำไว้ เป็นจิตที่รู้ โดยไม่ต้องเลือกข้างระหว่างสุขกับทุกข์ จนไปถึงการดับตัวตนของผู้เดินทาง เมื่อไม่มีผู้เลือก ก็ไม่มีข้าง เมื่อไม่มีข้าง ก็ไม่มีเส้นแบ่ง เมื่อไม่มีเส้นแบ่ง ก็ไม่มีทาง แต่การรู้ว่าไม่มีทาง นั่นแหละ คือทาง มัชฌิมาปฏิปทา เป็นหนทางที่ตรงต่อนิโรธ หรือการดับทุกข์ โดยไม่ผ่านการแวะพักในกิเลสใดๆ ไม่ต้องหลบสุข ไม่ต้องหนีทุกข์ แค่เห็นว่าทั้งสุขและทุกข์เป็นของไม่เที่ยง จิตจึงไม่เอน ไม่ยึด ไม่หวัง ไม่หนี ไม่ใช่แนวคิด แต่เป็นวิถีของจิตที่เห็นความจริง โดยไม่มีเราในนั้น คำถามประจำวัน จะเดินทางสายกลางตามหลักมัชฌิมาปฏิปทาได้อย่างไร คำตอบคือ เมื่อรู้ว่า แม้แต่คนเดิน ก็ไม่มี